การที่แฝดกระนวนคว้าชัยชนะในศึก RWS ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาลนี้ ทีมที่ประกอบด้วยสองนักกีฬาที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้ชมตื่นเต้นแต่ยังสะท้อนถึงวิธีการเล่นที่ผสมผสานระหว่างความแม่นยำและทักษะที่เหนือกว่าคนอื่นแต่ที่น่าสนใจที่สุดคือความร่วมมือระหว่างสองนักกีฬาที่ไม่ใช่แค่เรื่องทั่วไป หลายคนอาจมองว่าการเล่นแบบนี้เป็นการเอาชนะคู่แข่งแต่บางคนกลับมองว่ามันเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับทีมคุณคิดอย่างไร ต้องการให้ทีมเล่นแบบนี้หรือไม่ ขณะที่นักกีฬาระดับ Y M E M Bird Level ที่มีประสบการณ์ Well Member Post Number ครั้งได้แสดงถึงความสามารถในการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมความคิดเห็นที่ Content Page Data Current หนึ่ง Content Page Data Size Index หนึ่ง ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพลังไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นที่ถูกโพสต์เมื่อ Well Time Create หนึ่งพัน Date D D M M Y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  H M M S S N หรือการแก้ไขล่าสุดเมื่อ Well Time Date หนึ่งพัน Date D D M M Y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  H M M S S N ทุกความคิดเห็นที่มีอยู่บนเว็บไซต์ Sport Life ล้วนสะท้อนถึงความคิดเห็นของผู้ชม ที่ตื่นเต้นคุณอยากแสดงความคิดเห็นของคุณเองหรือไม่ สมัครสมาชิกและเข้าสู่ระบบเพื่อแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับทุกคน